สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาพูดถึงในเรื่องของส่วนต่างๆของวงกลมค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนเราจะไปรู้จักส่วนประกอบต่างๆของวงกลม คุณครูอยากจะทบทวนนักเรียนแล้วก็พูดถึงวงกลมที่นักเรียนได้พบเจอในชีวิตประจำวันก่อนค่ะ สิ่งที่นักเรียนเคยเห็นในชีวิตประจำวันมีสิ่งใดบ้างที่เป็นวงกลม อ่ะ พูดถึงวงกลมบางคนก็นึกถึงอะไรเลยคะ ใช่ค่ะ โดนัทขนมที่เราเคยกินและคุ้นเคยกันนั่นเอง ถัดไปก็เป็นพิซซ่าก็เป็นวงกลมนะคะ ถัดไป อันนี้ใครดูออกมั้งเอ่ยว่าเป็นรูปอะไร อ่า ห่วงยางชูชีพนั่นเองนะคะ ถัดไปดูทางด้านนี้ อะไรเอ่ย ใช่แล้วนาฬิกาแขวนผนังของบ้านเรานั่นเอง อันนั้นบางบ้านก็เป็นวงกลมนะคะ เผื่อบางบ้านเป็นสี่เหลี่ยม แต่รูปไหนที่เป็นวงกลมทรงกลมๆแบบนี้เขาเรียกว่าวงกลมนั่นเอง ถัดไปเลย อ่ะนักเรียนดูอันนี้ เดี๋ยวคุณครูลบให้อ่ะ อันนี้นักเรียนดูออกไหมคะว่าเป็นรูปอะไร อ่า ของเล่นที่นักเรียนทุกคนต้องอยากเล่นหรือว่าเคยผ่านตอนเด็กๆนั่นเองก็คือชิงช้าสวรรค์ สังเกตดูนะคะ โครงสร้างของชิงช้าสวรรค์จะเป็นอะไรเอ่ย เป็นวงกลม เวลาเราขึ้นนั่งเขาก็จะหมุนกันเป็นไปตามวงกลมนะคะ อ่ะ แล้วคุณครูก็จะมาเฉลยใบงานที่เราทำกันไปก่อนเมื่อคลิปที่ผ่านมานะคะ เป็นการทบทวนว่า เอ๊ะ อันไหนเราผิด อันไหนเราถูก ตรวจไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆ ค่ะ เราไปดูใบงานของเรานะคะ ค่ะ อันนี้เป็นใบงานที่คุณครูให้นักเรียนทำในหน้า หกสิบหก ของแบบฝึกหัดนะคะ สังเกตดูเราจะเป็นการทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ รูปที่เป็นวงกลม ใครถูกให้ติ๊กถูกไว้อย่างนี้เลย ใครระบายรูปอื่นที่ไม่ใช่วงกลมมาให้กากบาทผิดนะคะ หรือรูปไหนที่เป็นวงกลมและนักเรียนไม่ได้ระบาย อย่างเช่นรูปนี้ถ้าเกิดหนูไม่ได้ระบายให้หนูกาผิดแบบนี้ไปเลยนะคะ สังเกตดูวงกลม การที่เขาจะเป็นวงกลมได้เป็นยังไงคะ เส้นเขาจะต้องเป็นยังไงกันเอ่ย บรรจบกัน เราจะไม่มีช่องเปิดแบบนี้ การมีช่องเปิดแบบนี้ต่อให้มันจะทรงกลมแค่ไหน หรือว่ามันจะมีลักษณะเป็นวงกลมแค่ไหน ก็จะไม่ใช่วงกลม เห็นไหม มันมีรูเปิดอยู่แบบนี้ เราไม่เอานะคะ ใครที่ระบายมาให้ผิดไปเลยนะคะ อ่า อันนี้รูปที่สองที่เป็นวงกลม อันนี้ก็เป็นรูปที่สามที่เป็นวงกลม สังเกตดูนะ ไม่มีช่องเปิดแบบนี้นะลูก รูปที่สี่ที่เป็นวงกลม รูปนี้ก็เหมือนจะใช่วงกลมแหละ แต่พอดูใกล้ๆจริงๆมันมีอะไรคะ มีช่องเปิดอยู่ดังนั้นก็ไม่ใช่วงกลมนะคะเด็กๆ อันนี้รูปที่ห้า รูปที่หก รูปที่เจ็ด และรูปที่แปด รูปนี้ก็ดูจะคล้ายๆวงกลมนะลูก แต่ไม่ใช่วงกลมเพราะอะไรคะ มันมีช่องเปิดอยู่ใช่ไหม มันไม่ปิดสนิทใช่ไหมคะ เด็กๆ ดังนั้นก็จะไม่ใช่วงกลมนะคะ อ่ะ เราไปดูกันต่อค่ะ อ่า วันนี้เราจะมา ร้องเพลงส่วนประกอบของวงกลมกัน เพื่อเป็นการที่นักเรียนจะได้รู้จักแบบยังไงเอ่ย เข้าใจถึงส่วนประกอบของวงกลมมากขึ้น และเพลงนี้ก็จะมีส่วนสำคัญนะคะ เพราะว่าบางครั้ง หนูๆเองเนี่ยแหละ นักเรียนเอง ชอบเข้าใจผิดบางอย่างเกี่ยวกับส่วนประกอบของวงกลม ดังนั้นเราจะมาคุ้นเคยและก็รู้จักส่วนประกอบของวงกลมจากเพลงนี้กันค่ะ ทำนองก็ง่ายๆเลยนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราลองไปพร้อมๆกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวคุณครูขออ่านให้ฟังก่อนไปทีละท่อนนะคะ วงกลม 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 พูดถึงวงกลมก็ต้องมีจุด เดี๋ยวเราจะมีท่าประกอบด้วยนะคะ จุดตรงกลางเรียกจุดศูนย์กลาง จุดตรงกลางเรียกจุดศูนย์กลาง การเรียกชื่อนั้นก็เรียกตามจุด เส้นผ่าศูนย์กลางต้องลากผ่านจุด เส้นผ่าศูนย์กลางต้องลากผ่านจุด ส่วนครึ่งหนึ่งนั้นเรียกรัศมี เรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ ตัวเราเองเป็นส่วนประกอบ วงกลม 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 พูดถึงวงกลมก็ต้องมีจุด จุดตรงกลางเรียกจุดศูนย์กลาง จุดตรงกลางเรียกจุดศูนย์กลาง การเรียกชื่อนั้นก็เรียกตามจุด เส้นผ่าศูนย์กลางต้องลากผ่านจุด เส้นผ่าศูนย์กลางต้องลากผ่านจุด ส่วนครึ่งหนึ่งนั้นเรียกรัศมี สมมุติหน้าเราเป็นวงกลมอยู่นะคะ ตอนนี้ วงกลม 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 พูดถึงวงกลมก็ต้องมีจุด จุดตรงกลาง เรียกจุดศูนย์กลาง จุดตรงกลางเรียกจุดศูนย์กลาง การเรียกชื่อนั้นก็เรียกตามจุด เส้นผ่าศูนย์กลางต้องลากผ่านจุด เส้นผ่าศูนย์กลางต้องลากผ่านจุด ส่วนครึ่งหนึ่งนั้นเรียกรัศมี เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนประกอบของเราทีละอย่างกันเลยนะคะ พูดถึงอันดับแรกเลย จุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางเขาจะมีความ สัมพันธ์กับชื่อ ของวงกลม เพราะเมื่อกี้เราบอกว่าไงคะเด็กๆ เราบอกว่า วงกลม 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 พูดถึงวงกลมก็ต้องมีจุดใช่ไหมคะ จุดตรงนั้นที่คุณครูหมายถึงก็คือจุดนี้นั่นเอง และจุดตรงกลางเขาเรียกว่าอะไรคะอ่าเขาเรียกจุดศูนย์กลาง ดังนั้นเรามาเติมกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกัน เข้าใจไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ จุดตรงกลางเรียกจุดศูนย์กลาง จุดตรงกลางเรียกจุดศูนย์กลาง การเรียกชื่อนั้นก็เรียกตามจุด เอามองเลย จุดตรงกลางนี่คือจุดอะไรคะ รูปที่นักเรียนเห็น อ่า จุดกอ คุณครูก็เติมไปเลยค่ะว่า จุดกอ อ่า ขอโทษทีค่ะ ปากกาเปื้อน เอาอีกทีนึง จุดกอแบบนี้ อ่า การเรียกชื่อนั้นก็เรียกตามจุด วงกลมของเราชื่ออะไรคะ รูปนี้ที่เห็น พอเขาเรียกตามจุดศูนย์กลางเลย จุดที่เขาหมายถึงก็คือจุดอะไรนั่นเอง อ่า จุดกอนั่นเองลูก แบบนี้เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมเด็กๆ คุณครูว่านักเรียนหลายๆคนน่ะ เข้าใจและก็ทำได้ จุดตรงกลาง เขาเรียกว่าจุดศูนย์กลาง ก็คือจะอยู่กลางของวงกลมพอดีเลยนะลูกนะ และการเรียกชื่อของวงกลมเราจะเรียกตามจุดศูนย์กลาง อันนี้ไปดูอันถัดไป อะไรเอ่ย วงกลมที่เห็นนี้มีจุดศูนย์กลางคือจุดอะไรคะ มองเห็นไหมเอ่ย คุณครูซูมให้ เขาเรียกว่าอะไรคะ วงกลมที่เราเห็นนี้มีจุดศูนย์กลาง คือจุดอะไรเอ่ย อ่า คือจุดจอนั่นเอง และชื่อของวงกลมก็จะเรียกตามจุด ก็คือชื่อวงกลม วงกลมนี้คือวงกลมอะไรคะ อ้าว วงกลมจอนั่นเองลูก เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมเด็กๆ ถ้าเขาถามว่า อ้าว วงกลมที่ลูกเห็นเนี้ยคือวงกลมอะไร ลูกก็ตอบเลย อันนี้คือวงกลมจอค่ะ เพราะว่าการเรียกชื่อวงกลมเรียกตามจุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางเขามีจุดชื่อว่าอะไร วงกลมเราก็ชื่อตามนั้นเลยนะคะเด็กๆ โอเค เป็นอันที่เข้าใจแล้วนะลูกนะ ถัดไป ไปดูส่วนต่างๆของวงกลมส่วนถัดไปเลย นั่นก็คือเส้นผ่านศูนย์กลาง ในทำนองเพลงคุณครูบอกว่าไงคะ วงกลม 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 พูดถึงวงกลมก็เรียก ก็ต้องมีจุดใช่ไหมคะ จุดตรงกลางเรียกจุดศูนย์กลาง จุดตรงกลางเรียกจุดศูนย์กลาง การเรียกชื่อนั้นก็เรียกตามจุด สามบรรทัดนี้ อ่า เราผ่านไปแล้วนะคะ ในหน้าเมื่อสักครู่นี้ ถัดไปเลย เอาไปดู เส้นผ่าศูนย์กลางต้องลากผ่านจุด อ่า ไปดูนะคะ ตรงนี้แหละนักเรียน คือหน้าที่เรากำลังจะเรียน เขาบอกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางต้องลากผ่านจุด อ่ะ ไปดูกัน เขาบอกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางต้องลากผ่านจุด หมายความว่ายังไง เส้นผ่าศูนย์กลางก็คือจะมาจากเส้นรอบวงด้านใดด้านหนึ่ง ลากผ่านจุดศูนย์กลางไปยังอีกฝั่งหนึ่งของเส้นรอบวง บางครั้งเขาจะมีตัวรวงมาให้เด็กๆนะคะ อย่างเช่นแบบนี้ อ่า เขาจะมีเส้นนี้มาให้เด็กๆ อย่างเช่นอันนี้เป็นเส้น O P แล้วกัน อย่างเช่นอันนี้เขาให้มา แล้วเขาให้นักเรียนตอบว่าเส้นผ่าศูนย์กลางอ่ะคืออะไร หลายๆคนอ่ะชอบผิด เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่านักเรียนก็จะเอาเส้น โอ พี มาตอบด้วยว่าเป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง ซึ่งจริงๆแล้วเส้นผ่าศูนย์กลางอ่ะจะมีกี่เส้นก็ได้ จะมีสองเส้นสามเส้นก็ได้ แต่ทุกเส้นนั้นจะต้องเป็นยังไงคะ เขามีข้อแม้อยู่อย่างเดียวก็คือแต่ละเส้นและทุกๆเส้นนั้นต้องลากผ่านจุด จุดที่เขาหมายถึงนั้นก็คือจุดศูนย์กลางนั่นเอง จุดที่เขาหมายถึงนั้นก็คือจุดศูนย์กลาง ซึ่งจุดศูนย์กลางของรูปนี้คือจุดอะไรคะ จุดที่อยู่ตรงกลางวงกลมเลย อ่า จุดอะไรลูก จุด D แล้วก็เติมไปค่ะว่าจุด D ชื่อของวงกลมก็เรียกตามจุด ดังนั้นชื่อของวงกลมรูปนี้คืออะไรคะ อ่า อันนี้เขาชื่อว่าวงกลม D นั่นเอง เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และเส้นผ่าศูนย์กลางของเราคือเส้นไหน เส้นผ่าศูนย์กลางต้องลากผ่านจุดนะคะ เส้นนี้ โอ พี เราจะนับไหมคะ อ่า ไม่นับนะคะเด็กๆ เพราะว่ามันไม่ลากผ่านจุดนั่นเอง เป็นยังไง เข้าใจง่ายๆเนาะ เส้นผ่าศูนย์กลางต้องลากผ่านจุด ดังนั้นเส้นผ่าศูนย์กลางของเราก็จะมีเส้นอะไรได้บ้างเอ่ย อ่า เส้น แซด เอส นั่นเอง และ แซด เอส ตรงนี้ อ่า อย่าลืมเติมส่วนของเส้นตรงให้เขาอยู่ข้างบนอย่างนี้ด้วยนะคะ เพราะเขาเป็นส่วนของเส้นตรงนะคะ ถัดไปอีกอันนึงที่คุณครูเพิ่งวาดเพิ่มเข้าไปให้ลูกคืออะไรคะ อ่า คิว อี นั่นเองก็เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางนั่นเองค่ะเด็กๆ อ่านักเรียนบางคนถามอ่าอันนี้เราจะทบทวนเรื่องเก่าอีกนิดนึงนะคะ บางคนถาม คุณครูคะ หนูไม่ได้เติม คิว อี เหมือนคุณครู หนูผิดไหมคะ บางคนหนูเติม อี คิว แบบนี้ แล้วก็ขีดข้างบนแบบนี้ หรือบางคนเติม เอส แซด แบบนี้ แล้วก็ขีดข้างบนแบบนี้ผิดไหมคะ ไม่ผิดนะลูก เพราะเราทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง ส่วนของเส้นตรงหรือเส้นตรง เราสามารถเอาตัวไหนขึ้นก่อนก็ได้ อันนี้ลูกไม่เติม แซด เอส ลูกจะเติมเป็น เอส แซด แบบนี้ก็ได้ อันนี้ลูกไม่เติม คิว อี ลูกจะเติมเป็น อี คิว แบบนี้ก็ได้นะคะ การเรียกชื่อของส่วนของเส้นตรงจะเรียกจากฝั่งไหนไปฝั่งไหนก็ได้นะคะ อ่ะเราไปดูรูปถัดไปกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในส่วนของเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะเด็กๆ ดังนั้น อ่ะมาดู เส้นผ่านศูนย์กลางของเรา ก่อนอื่นเลยเรามาดูกันก่อนว่าจุดศูนย์กลางคืออะไร จุดศูนย์กลางของรูปนี้คืออะไรคะ คือจุดที่อยู่ตรงกลางก็คือจุดอะไรนั่นเอง อ่า จุด C นั่นเองลูก และชื่อของวงกลมก็เรียกตามจุด ดังนั้นชื่อของวงกลมคืออะไรคะเด็กๆ อ่า ชื่อของวงกลมก็คือ อันนี้ชื่อว่าวงกลมอะไรคะ อ่า วงกลม C นั่นเอง และเส้นผ่าศูนย์กลางต้องลากผ่านจุด ดังนั้นเส้นผ่าศูนย์กลางของเราก็ต้องเป็นอะไรคะ อาร์ วี นั่นเอง ขีดเส้นข้างบนให้ด้วยนะคะ เพราะเขาเป็นส่วนของเส้นตรง บางคนขอทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นการย้ำอีกหนึ่งครั้งนะลูกนะ ให้หนูเข้าใจนะลูกนะ เส้นที่มันพาดผ่านอย่างเงี้ย แต่มันไม่ผ่านจุด อันนี้เส้นสีม่วงที่นักเรียนกำลังเห็นนี้ เขาไม่เรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางนะลูก ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เส้นที่พาดผ่านวงกลมแบบนี้ แต่ไม่ผ่านจุดศูนย์กลาง เขาไม่เรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางนะลูกนะ เขาจะเรียกว่าคอร์ด เท่านั้น ไม่ใช่เส้นผ่าศูนย์กลาง และหลายๆที่ชอบเอามาลวงเด็กๆ และหลายๆที่ชอบเอามาลวงมากเลย ให้นักเรียนตอบว่าเส้นไหนคือเส้นผ่าศูนย์กลาง หรือเส้นผ่าศูนย์กลางมีเส้นใดบ้าง นักเรียนบางคนชอบเอาเส้นตรงนี้ไปตอบนะคะ คุณครูขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง นี่คือจุดศูนย์กลางเขาก็ต้องลากผ่านแบบนี้นะคะ ค่ะ เราไปดูส่วนประกอบถัดไปเลยดีกว่าค่ะ ส่วนประกอบสุดท้ายของวงกลมที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือรัศมี พูดถึงรัศมี อ่า เดี๋ยวเราไปดูที่เพลงเราอีกครั้งหนึ่งกันค่ะ ก่อนจะไปดูเรื่องรัศมีนะคะ วงกลม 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 พูดถึงวงกลมก็ต้องมีจุด อันนี้เราผ่านไปแล้ว ใช่ เราเรียนไปแล้ว จุดตรงกลางเรียกจุดศูนย์กลาง อันนี้เราก็ผ่านไปแล้ว การเรียกชื่อนั้นก็เรียกตามจุด อ่า อันนี้เราผ่านไปแล้ว เส้นผ่าศูนย์กลางต้องลากผ่านจุด อันนี้เราก็ผ่านไปแล้วเมื่อหน้าสักครู่นี้นะคะ อันสุดท้าย ส่วนครึ่งหนึ่งนั้นเรียกรัศมี ความหมายของเขาก็คือ ครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางเรียกรัศมีนั่นเอง ครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางเรียกรัศมี ถ้าเขาให้รัศมีมาอยากได้เส้นผ่าศูนย์กลาง ครึ่งหนึ่งก็คืออะไรคะ อ่า เราเอาเส้นผ่าศูนย์กลางไปหารสองนั่นเอง เราก็จะได้ครึ่งหนึ่งออกมา ในทางกลับกันอยากเขาให้รัศมีมาอยากไป และเขาอยากให้เรียนหาเส้นผ่าศูนย์กลาง ลูกก็เอารัศมีไปทำอะไรนั่นเอง อ่า คูณสองนั่นเอง เพราะมีคำว่าอะไรคะ ครึ่งหนึ่งนั่นเอง อ่ะ ไปดูหน้ารัศมีนะคะ ไปไปดูที่วงกลมอันแรกเลย เราจะมาทำความรู้จักรัศมีกันในหน้านี้นะคะ ก่อนอื่นเลย ก่อนจะไปรัศมีให้ดูอะไรก่อน จุดศูนย์กลางก่อน เราจะไปทีละสเต็ปนะคะ จุดศูนย์กลางของเราในรูปนี้คือจุดอะไรคะ อ่า จุด D นั่นเอง ชื่อวงกลมก็ชื่อวงกลมอะไรคะ อ่า วงกลม D พอเรียกตามจุด เส้นผ่าศูนย์กลาง อ่า เส้นผ่าศูนย์กลางของเราก็คืออะไรคะ แซด เอส นั่นเอง แบบนี้ และเขาบอกว่า ส่วนครึ่งหนึ่งนั้นเรียกรัศมี ครึ่งหนึ่งนั้นก็คือจาก อันนี้คือทั้งเส้นใช่ไหมคะเด็กๆ ครึ่งหนึ่งนั้นก็แบ่งครึ่งเลยค่ะ นี่ครึ่งหนึ่ง เส้นนี้มาตรงนี้เรียกครึ่งหนึ่งเขาเรียกรัศมี อ่ะ เรามาดูทีละเส้นกันดีกว่า เอาเส้นสีเขียวนี่ก่อนเนาะ เห็นไหมเอ่ยสีเขียวคุณครูลาก ไม่เห็นแน่เลยเดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนเป็นสีแดงให้ อึ๊บ อ่า ครึ่งหนึ่งของเราเรียกรัศมี ครึ่งหนึ่งตรงนี้ไปถึงตรงนี้จากจุด D ไปยังจุด S เราก็เขียนเลยค่ะว่า D S หรือจะ เอส ดี ก็ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นส่วนของเส้นตรงจะเรียกจากฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ ถัดไป ครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วไปอีกครึ่งหนึ่งค่ะ เส้นสีม่วง อีกครึ่งหนึ่งของเราก็คืออะไรคะ อ่า ดี แซด นั่นเอง อ้าว อันนี้คุณครูหายครูขอเติมอีกทีนึงนะคะ สงสัยเผลอลบไป อ่า ดังนั้นรัศมีของเรา อันนี้เขาให้เส้นผ่าศูนย์กลางมาหนึ่งเส้นใช่ไหมคะ หนึ่งเส้นครึ่งหนึ่งของหนึ่งก็จะเป็นแยกออกมาเป็นสอง จริงๆมันคือเส้นหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลาง แต่ครึ่งหนึ่งตอนนี้เขาตัดโชะออกไปครึ่งหนึ่งก็จะเหลือหนึ่งกับหนึ่งก็จะเป็นสองนั่นเอง ดังนั้นรัศมีก็จะมีสองอันนะคะ ถ้าเขาให้เส้นผ่าศูนย์กลางมาหนึ่งอัน แต่ถ้าบังเอิญบังเอิญรูปนั้นเขาให้อีกเส้นหนึ่งมาเป็นแบบนี้ แล้วตรงนี้ให้เป็นจุดอะไรดี จุด คิว แล้วกันค่ะ นักเรียนก็เอามาเติมได้เลย ว่านี่คือรัศมี เพราะมันลากจากจุดอะไรคะ จุดศูนย์กลางไปยังเส้นรอบวงฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ก็คือรัศมีเหมือนกัน อันนี้ก็เติมไปด้วยว่าเป็น ดี คิว แบบนี้ แต่อันนี้เขาเอามาแค่ครึ่งหนึ่ง ถ้าอยากให้เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางเขาก็แค่ลากเติมไปอีกครึ่งหนึ่งแค่นั้นเองลูก เป็นยังไงคะ นักเรียนพอเข้าใจมากขึ้นไหมเกี่ยวกับคำว่ารัศมี อ่ะเราไปดูด้านข้างถัดไปนะคะเด็กๆ อ่ะด้านข้างถัดไป จุดศูนย์กลางคือจุดอะไรคะ เติมไปเลยค่ะ จุด C และชื่อของวงกลมก็เรียกตามจุด ดังนั้นอันนี้ก็ชื่อว่าวงกลม C เส้นผ่าศูนย์กลางคืออะไรคะ รูปนี้ที่เขาให้มา อ่า ก็คือ อาร์ วี นั่นเองค่ะ หรือใครจะตอบว่า วี อาร์ ก็ได้นะคะ หรือจะบางคนเติมว่า วี อาร์ แบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะเป็นส่วนหนึ่งของสมบัติของส่วนของเส้นตรงนะคะ ถัดไปรัศมี รัศมีก็คือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ก็จากฝั่งหนึ่งไปยังฝั่งหนึ่ง ก็จะได้อะไรคะ ซี วี ออกมาหนึ่งอัน และอีกฝั่งหนึ่งก็คืออะไรคะ อืม ซี อาร์ นั่นเอง หรือบางคนเอา อาร์ ซี มาเติมก็ไม่ผิดนะลูกนะ เพราะมันก็เป็นส่วนของเส้นตรงเหมือนกัน จะเรียกชื่อจากฝั่งใดก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอทวนอีกหนึ่งครั้ง ส่วนประกอบของเส้น ส่วนประกอบของวงกลมเลย มีอยู่หลักๆนะ สามอย่างนะคะ อย่างแรกเลยคือจุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางคือจุดที่อยู่ตรงกลาง และชื่อของวงกลมก็ตามจุดศูนย์กลางเลยนะคะ อันที่สอง เส้นผ่าศูนย์กลาง เส้นผ่าศูนย์กลางต้องลากผ่านจุด หมายถึงเส้นผ่าศูนย์กลางนั้น เส้นใดที่จะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางได้ต้องลากผ่านจุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางคือจุดตรงกลางของเรา แบบนี้นะคะ และอันสุดท้ายของเรา รัศมี รัศมีคือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลาง ก็คือถ้าพูดถึงเส้นผ่าศูนย์กลางเขาต้องลากผ่านจุดใช่ไหมคะ รัศมีครึ่งหนึ่งก็คือจะเริ่มจากจุดศูนย์กลางไปยัง จุดใดจุดหนึ่งที่อยู่บนเส้นรอบวง ของวงกลม ก็จะมีขนาดเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะเด็กๆ ค่ะ และวันนี้คุณครูก็มีเรื่องมาสอนเพียงเท่านี้ แต่ก่อนจะจบคลิปวันนี้ไป เดี๋ยวเราไปดูใบงานของเรานิดนึงนะคะ ซึ่งคุณครูแปะไว้ให้อยู่ใน คลิปเรียนหรือว่าเนื้อหาการเรียนในวันนี้แล้วนะคะ ไปดูใบงานของเรานิดนึงค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำใบงานส่วนต่างๆของวงกลมนะคะ สำคัญมากเลย นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อ หนูชื่อเด็กหญิงอะไร หนูพิมพ์ไปเลย สมมติหนูเด็กหญิง A นามสกุล B ชั้นป หก ทับอะไรเอ่ย ทับหนึ่งละกันเลขที่ ยี่สิบห้า แบบนี้ นะคะ เอาไปดูกันค่ะ คุณครูให้นักเรียนทำอะไร คุณครูให้นักเรียนเติมคำตอบของชื่อวงกลม จุดศูนย์กลาง เส้นผ่าศูนย์กลาง และรัศมีให้ถูกต้อง อ่ะไปดูวงกลมนี้ที่นักเรียนเห็นวงกลมแรกเลย จุดศูนย์กลางคืออะไรคะ รูปที่นักเรียนกำลังเห็นอยู่ตรงนี้ อ้าว จุดศูนย์กลางของเราของวงกลมนี้คืออะไรเอ่ย อ้า คือจุดชอ นักเรียนก็ลากตัวชอช้างมาเติม แบบนี้ ชื่อของวงกลมคืออะไร ดูซิ สมมุติอันนี้ชื่อของวงกลม ก็คือขอ นักเรียนก็เติม ลาก ตัวขอมาเติมแบบนี้ เส้นผ่าศูนย์กลางคืออะไร ถ้าเส้นผ่าศูนย์กลางคือของอ นักเรียนก็ลากของอมาแบบนี้ รัศมีคืออะไร ชอขอ นักเรียนก็ลากชอขอมาแบบนี้ แต่รัศมีมีหลายเส้น ลูกก็ลากมาเติมหลายตัวได้ อ่า เส้นผ่าศูนย์กลางมีหลายอัน นักเรียนก็ลากมาเติมได้แบบนี้ อ่า ถ้านักเรียนคิดว่า เอ๊ะ คำตอบนี้ผิด อ่า นักเรียนเอานี้มาแทนได้ เอานี้คืนไปได้แบบนี้ อันไหนผิดเอาออกไป อันไหนถูกก็เอาใส่ไว้เหมือนเดิม แบบนี้ และเมื่อทำเสร็จแล้วอย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องโดยกดปุ่มข้างล่างนี้นะคะ ว่าเอ๊ะถูกหรือเปล่า แล้วก็กด ด้านซ้ายแค่เช็คคำตอบแค่นี้ เหมือนอันนี้คุณครูผิดหมดเลย เพราะคุณครูยังไม่ได้ตอบ คุณครูก็ได้ศูนย์เต็มสิบแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้ววันนี้คุณครูก็มีเรื่องมาสอนเพียงเท่านี้ เป็นในเรื่องของส่วนต่างๆของวงกลม แล้วเราเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ